กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผมวันนี้คือผมจะพูดตรงๆเกี่ยวกับ YouTube ครับผม คือ YouTube นี่มันทำยากไหมพี่ และพี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ ผมพูดตรงๆนะ ผมทำ YouTube มาประมาณ 1 ปีครับผม 1 ปีของผมนี่ก็คือแบบว่า จ้องตาผมไว้แล้วไปดูยอดซับ 1 ปีของผม นั่นแหละ 200 กว่าอยู่เลยอ่ะ ตายอย่างเงี้ยคือ แต่ผมยังแบบว่าทำงานไปด้วย แล้วก็แบบว่าเรียนไปด้วย แล้วก็ทำงาน แล้วก็ทำ YouTube ครับผม ผมทำ3อย่างนะครับผม คือผมไม่ต้องซีเรียสครับผมว่าเฮ้ยทำ YouTube ต้องได้ตังค์ไหมทำ YouTube ต้องได้ตังค์เลยไหมต้องได้ตังค์เลยไหมคือผมไม่ซีเรียสเรื่องนั้นครับผม แต่ผมซีเรียสตรงที่ YouTube อะครับผมมันมีกฎ1ปี กฎ1ปีของ YouTube ผมขอย้ำอีกทีนึงว่ากฎ1ปีของ YouTube ครับผม กฎ1ปีของ YouTube คืออะไร นั่นก็คือ คลิปของเรามีการหมดอายุครับผม ภายใน1ปี คลิปจะหมดอายุ แล้วเขาจะไม่นับชั่วโมงนะครับผม ใครที่สมัคร YouTube ช่วงแรกๆนะครับผม มันจะมีกฎอยู่นะครับผม คือ 4,000 ชั่วโมงนะครับผม กับ1,000 ผู้ติดตามนะครับผม จริงๆ และมันยากมากกับกฎ1ปี คือใครที่แบบว่า พี่ครับ มันไม่มีกฎ1ปีนะครับผม มีครับ แต่คุณอะสมัครช่วงเวลาไหน ถ้าช่วงเวลาสมัครของเราคือปี 2020 มีกฎแน่นอนครับผม กฎ1ปีของ YouTube แต่ถ้าต่ำกว่า 20 ลงมาเนี่ย ปี 2020 ลงมาเนี่ย คือผมไม่รู้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้สมัครช่วงนั้นนะครับผม และคลิปบางคลิปเนี่ยคือคนดูเขาดูอะเยอะก็จริงนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาดูจบหรือไม่จบนะครับผม ผมไม่มั่นใจตรงนี้ครับผม แต่ผมอยากจะให้ทุกคนนะผมดูคลิปเนี้ยดูให้มันจบและดูคลิปต่อไปให้มันจบนะครับผม เพราะว่ากฎ1ปีของ YouTube เนี่ยมันโหดร้ายมากจริงๆนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผม โคตรเซ็งเลย มาเล่าให้ฟังนะครับ